ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนเมษายนนะครับ ประจำเดือนเมษายนท่านที่เกิดราศีมังกรก็จะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมจะนับเป็นชาวราศีมังกรทั้งหมดอันนี้จะเป็นการนับตามศาสตร์ของพรหมญาณนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพื้นดวงเราเนี่ยมีอะไรที่ต้องน่ากังวลบ้างแล้วก็มีอะไรที่ทำให้เรากระชุ่มกระชวยบ้างนะครับเปิดหัวมาในใบวาสนาเป็นพระแม่นางกวักฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวาสนาในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วก็เป็นเดือนที่เราเกิดด้วยทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปดั่งที่ใจเราคาดหวังไหมเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ว่าต้องบอกว่าจั่วหัวมาดีฮะเดือนนี้ปัญหาในเรื่องของการเงินของคุณไม่มีถ้าจะมีจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ใช้จ่ายเงินในเรื่องของอาหารการกินนะ เยอะเกินหมดไปกับในเรื่องของอาหารการกินการกินการอยู่คือเหมือนกับว่าอยากกินอะไรฉันก็กินเลยมีเงินมาโอ้โหไปกินของแพงๆก็อาจจะต้องประหยัดไว้บ้างนะครับหาเงินมาได้เยอะก็ดูเหมือนกับว่าคุณก็ใช้เงินออกไปเยอะด้วยนะครับแล้วก็บอกว่ามีโชคมีลาภดีอยู่เนื่องจากใบวาสนาเป็นไพ่โชคลาภเลยในเรื่องของการงานยังมีความวิตกลังเลในเรื่องของการงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะดูเหมือนว่าความลังเลของคุณนะที่เนี้ยอยากจะออกซะด้วยซ้ำใจหนึ่งก็อยากจะออกออกไปเพื่อทำอะไรบางคนก็ออกไปเพื่อเรียนต่อ บางคนก็ออกไปเพื่อทำธุรกิจส่วนตัวมันเป็นให้ในเรื่องของการที่ว่าเบื่อหน่ายกับหัวหน้าหรือเจ้านายอย่างเงี้ยมีความวิตกกังวลกับเพื่อนร่วมงานอย่างนี้ด้วยก็ได้มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องอยู่ที่ตัวเราเองเป็นหลักอะจะออกไม่ออกเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะพิจารณาให้ดีว่าการออกไปแล้วมันคุ้มกับที่คุณจะออกไปไหมหรือว่าควรที่จะหาจ็อบเพิ่ม ทำควบคู่กันไปก่อนศึกษาในธุรกิจที่คุณอยากจะออกไปทำให้ดีก่อนอาจจะก่อนที่จะออกไปแล้วควรที่จะต้องมีเป้าหมายนะไม่ใช่ออกไปทุบหม้อข้าวหม้อแกงแล้วก็ไปลุยอันดับหน้าความสำเร็จมันไม่มันไม่ได้มาด้วยความรวดเร็วอะแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมีมารอทุกเดือนเพราะฉะนั้นคุณก็ควรที่จะคิดให้ดีคิดอ่านให้รอบคอบสุขภาพในเดือนนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวล ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเดือนนี้คุณยังค่อนข้างที่จะใจร้อนนะ ใจร้อนเหมือนว่าเวลาอยู่บ้านน่ะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรัก หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกับคนภายในครอบครัว เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดกับคนภายในครอบครัว แล้วก็เอ่อคุณกับคนที่บ้านเนี่ยเหมือนกับว่าพอเวลากลับบ้านมาแล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกันสักเท่าไหร่ พอเวลาคุยกันก็ทะเลาะกัน ตรงนี้มันเลยทำให้คุณเบื่อหน่ายที่จะอยู่บ้านซะมากกว่า อยากจะออกไปเที่ยวไปเรื่อยๆนะ ไม่อยากจะกลับบ้าน กลับมาบ้านก็ดึกๆดื่นๆหรือว่ากลับมาบ้านแล้วก็ยังไม่ค่อยมีความสุข ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันอาจมาเกิดมาจากที่ว่าตัวคุณเนี่ยเอ่อยึดติดในเรื่องบางเรื่องมากจนเกินไป เหมือนกับว่าคุณเห็นอะไรผิดนิดผิดหน่อยไม่ได้อะเดือนนี้มันร้อนอยู่แล้ว อากาศร้อนอบอ้าว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ทำให้เราหงุดหงิดง่ายนะครับสำหรับเดือนนี้นะ ส่วนในเรื่องของคู่ครองเนี่ยมันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆ ดูเหมือนว่าคุณกับคู่ครองอาจจะมีความลับซึ่งกันและกันนะครับ แต่ความรักตรงนี้มันไม่ใช่เป็นในเรื่องของความลับชู้สาวอะไรพวกนี้นะ ผมมองว่าเป็นในเรื่องของการใช้เงินเกินความพอดีมากกว่า แอบเอาเงินไปซื้อตรงนั้นตรงนี้นะครับ หมกเม็ดซึ่งกันและกัน แล้วก็กับคู่ครองคนรักเนี่ยอาจจะมีในเรื่องบางเรื่องที่ที่จะต้องแข่งขันกันอยู่ตลอดเวลา มันเลย มันเลยคู่ครองคนรักมันดื้อ มันเป็นไพ่ดื้อ เพราะฉะนั้นมันก็เลยคุยกันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ ก็ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ปล่อยผ่านเรื่องราวต่างๆ มันถึงจะดี ส่วนท่านใดที่มีปัญหากันอยู่ผมมองว่าเดือนนี้อาจจะถึงจุดสิ้นสุดก็ได้ ถึงวาระที่ว่าจะต้องทางใครทางมันหรือว่าปัญหาต่างๆ จะได้รับการคลี่คลายด้วยก็ได้ แต่โดยรวมเราอาจจะต้องมาดูกันอีกทีว่า ลึกๆตรงนี้มันมีอะไรที่จะเจาะเข้าไปในเรื่องปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินก่อน การเงินผมว่าไม่มีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินมีอะไรที่จะแนะนำในเรื่องของการเงินบ้าง อย่าเพิ่งใจร้อนใช้เงินให้พอดีนะครับ ใจร้อนรีบใช้เงิน ใช้เงินไปลงทุนอะไรเนี่ยควรคิดอ่านแล้วก็ศึกษาให้ดีก่อนว่าการเงินของคุณสามารถจัดการ manage ต่างๆได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดใช้เงินเกินตัวผมมองว่ามีปัญหาอยู่เรื่อยๆ สำหรับท่านใดที่มีในเรื่องของการค้าขายออนไลน์ก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ยังต้องเหนื่อยอยู่นะครับ ในเรื่องของการงานสมมุติว่าคุณจะตัดสินใจที่ว่าจะลาออก จะตัดสินใจที่ว่าจะลาออก ออกไปแล้วจะดีไหม ออกไปมาใบแรกก็ไม่เชียร์แล้วครับว่าให้ออกนะครับ ผมว่าอยู่นี่ไปก่อน นะ อยู่นี่ไปก่อนน่าจะดีกว่า เพราะออกไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณต้องออกไปสู้รบ แล้วก็มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ดีขึ้นไปกว่าเดิมสักเท่าไหร่อ่ะ ค่อนข้างที่จะแย่ซะด้วยซ้ำเพราะทศกัณฐ์ออกรบมันออกมาด้วยด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวด้วยความที่ว่าดื้อรั้นของตัวเราเองเป็นหลักจากตรงนี้ ต้องบอกว่าสำหรับท่านใดที่ยังตกงานอยู่จะมีงานทำไหมนะ ท่านที่ตกงานอยู่จะมีงานทำไหม อ่าโอเคนะครับได้พระพิฆเนศทรงหนูพระนางสุพรรณมัจฉาจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะแล้วคุณก็จะสามารถทำงานไปได้ดีนะครับเน้นในเรื่องของงานบริการก็น่าจะดีหรือว่าเข้าไปเป็นผู้จัดการผู้ควบคุมในเรื่องราวต่างๆอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่ใบนี้จะบอกว่าไปเป็นเลขาหรืออะไรพวกนี้ด้วยก็ได้แต่ถามว่ามีงานไหมจากไพ่ต้องบอกว่ามีงานนะจะเป็นบริษัทใหญ่ๆก็มาจ้างคุณด้วยก็ได้ นะครับสำหรับเดือนนี้แล้วก็กับคู่ครองคนรักมันยังไม่ลงตัวนะเราควรที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างนี้ยังไงดียังเป็นพระอินทร์มาอยู่พานบุญจับนางมโนราพระกฤษณะต้องบอกว่าในเรื่องราวของความรักเนี่ยมันอาจจะมีบาดแผลจากอดีตซึ่งทำให้คุณไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะตรงนี้ผมมองว่าคุณทั้งสองคนอาจจะต้องแสดงออกในเรื่องราวของความรักให้มันมากกว่านี้แล้วก็ควรที่จะปล่อยผ่านในเรื่องราวต่างๆไปให้ได้ส่วนท่านใดที่ยังโสดอยู่ความรักเป็นอย่างไรบ้างอาจจะมีการเดินทางติดต่อประสานงานแล้วก็ไปเจอผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งมีโอกาสที่ว่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่เป็นการเริ่มต้นกันแบบลับๆนะ ไม่ได้เป็นการเริ่มต้นความรักแบบเปิดเผยเป็นการเริ่มต้นแบบลับๆต้องบอกว่าก็โอเคแหละนะครับมีโอกาสที่ว่าจะได้เริ่มต้นใหม่ๆแต่ก็ คุณควรดูให้ดีว่าสิ่งที่คุณไปทำอ่ะมันผิดศีลหรือเปล่านะเอาให้มันถูกศีลด้วยเพราะว่าอะไรที่มันลับๆมันมักจะไม่ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าในเรื่องของสุขภาพควรที่จะแก้ไขยังไงเนี่ยมันก็ยังเป็นราหูขึ้นมาอยู่ เปิดสุขภาพก็ยังคงเป็นราหูผมมองว่าคุณอย่าเครียดจนเกินไปนะครับตรวจสุขภาพด้วยนะมีโอกาสตรวจสุขภาพด้วยสุขภาพอาจจะย่ำแย่มาจากความเครียดความวิตกกังวลเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะอย่าเครียดหรือว่าวิตกกังวลจนเกินไปแล้วก็พยายามตรวจในเรื่องของช่องท้องให้ดีเดือนนี้สุขภาพยังไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นควรทำอารมณ์ให้ดีๆจะได้ไม่เกิดปัญหาอะไรต่างๆให้มันเกินโอเวอร์เกินจนเกินไปก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกอย่างหนึ่งคือเป็นในเรื่องของหัวหน้านะครับหัวหน้าเจ้านาย นะครับมีอะไรที่เราจะต้องแก้ไขกับเขาบ้างไหม อย่าพยายามใจร้อนนะครับอย่าพยายามใจร้อนแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณโดนกดดันมาก่อนเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณที่จะ ต้องแก้ไขแล้วก็อาจจะต้องจริงจังกับงานมากกว่านี้จริงจังกับเนื้องานมากกว่านี้แล้วก็งานเนี่ยมันเหมือนกับว่าช่วงแรกๆคุณยังไม่ได้มีความตั้งใจเท่าที่ควรนะ นะครับถ้าเกิดคุณตั้งใจแล้วผมมองว่างานของคุณก็จะเป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่ต้องกดดันอะไรนะครับแต่ช่วงแรกๆยังมีปัญหาอยู่ โชคลาภอ่ะจะเสี่ยงดวงโชคลาภจะเป็นเลขอะไรดี อันนี้ไม่เคยทายสักเท่าไหร่นะครับ หนึ่งเป็นเลขเจ็ดนะ เลขสอง สาม เจ็ดเก้าสองสามฮะสี่ตัวนะครับลองดูนะมีโชคลาภแต่ดวงต้องบอกว่ามีโชคลาภดีแต่สุขภาพยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ให้ระมัดระวังไว้ให้ดีด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากการกระทำกรรมใดใครก่อไว้กรรมนั้นก็ต้องได้รับคุณทำอะไรดีไว้ คุณก็จะได้รับในสิ่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นควรหมั่นทำดีเข้าไว้แล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่า มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญสุนทานกับครอบครัวนะครับควรหมั่นทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับในตำแหน่งบ้านเนี่ยผมมองว่าบ้านของคุณเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยดูดีเลย นะครับหน้าบ้านดูดีเลยเพียงแต่ว่าหลังบ้านเนี่ยอาจจะมืดไปหน่อย นะครับหลังบ้านอาจจะมืดไปหน่อยแล้วก็ช่วงกลางบ้านก็ยังสลัวสลัวนะ ผมมองว่าหน้าบ้านดีอยู่แล้วนะครับลมเข้ามาดีนะสวยงามฮวงจุ้ยโอเคแต่ว่าหลังบ้านมันมืดไปหน่อยอยากจะให้ติดไฟเพิ่มนะครับตรงนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นแบบชัดเจนแล้วก็กลางบ้านผมมองว่าก็โอเคแล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ควรที่จะกราบไหว้ด้วยนะครับสำหรับกลางบ้านนะต้องบอกว่าเดือนนี้ก็โอเคอยู่แหละจะเป็นไปตามกฎแห่งกรรมนะทำดีได้ดีทำไม่ดีก็จะได้ไม่ดีฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีมังกร ขอบคุณมากครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ